ผมชื่อทิมครับ แล้วคุณ
อ๋อพัชชาค่ะ
พัชชา ตกลงผมขอไลน์ได้ไหมครับ
คำว่ารักแม้เคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก จะไม่รักเธอก็แค่ปล่อย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงละครเรื่องหนึ่งที่เมื่อประมาณต้นปีที่ผ่านมานะครับทำเรตติ้งไว้ดีพอสมควรนะครับนั่นก็คือเรื่องบ่วงสไบนั่นเองนะครับบ่วงสไบเนี่ยเป็นละครนะครับผมที่ทำมาจากนวนิยายนะครับของคุณภาคีนัยนั่นเอง และเรื่องบ่วงสไบนะครับผมตอนจบเนี่ยถ้าใครได้ดูกันนะครับก็จะเห็นว่าตอนจบเนี่ยเขาทิ้งท้ายเครดิตเอาไว้นะครับผมจบเหมือนไม่จบอะเพราะว่าตัวของหมื่นเทพนะครับผมกับฟุจิบเนี่ยเขามาเกิดใหม่นะครับผมในชาติปัจจุบันหมื่นเทพเนี่ยก็มีชื่อว่าทิมนะครับส่วนพุจิบเนี่ยก็มีชื่อว่าพัชชานะครับและกล้องเนี่ยก็จับไปถึงภาพอยู่บนเรือนไม้นะครับผมเป็นเรือนไม้ที่พวกเขาเนี่ยเคยอยู่ด้วยกันนั่นแหละเห็นว่าแก้วนะครับผมดวงวิญญาณของแก้วเนี่ยยังไม่ไปผุดไปเกิดยังอยู่ที่เรือนหลังนี้อยู่นะครับส่วนตัวไอ้มิ่งเนี่ยก็มาเกิดใหม่นะครับผมเป็นมาร์คนะครับคนที่พาพัชชาเนี่ยมาชมเรือนไม้อะไรแบบนี้เหมือนเป็นคนพาทัวร์นะครับซึ่งเรื่องราวเนี่ยมันเหมือนว่าจะมีภาคต่อและในนวนิยายของคุณภาคีนัยนะครับผมก็มีภาคต่อจริงๆนั่นก็คือเรื่องบ่วงเพลิงนั่นเองนะครับบ่วงเพลิงเนี่ยเป็นนวนิยายสั้นนะเป็นเรื่องสั้นนะครับผมของคุณภาคีนัยแต่เป็นภาคต่อของบ่วงสไบนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวเนี่ยของชาติปัจจุบันที่ต่อจากอดีตชาติในเรื่องบ่วงสไบแล้วนะครับคนที่จะมีบทบาทเนี่ยนั่นก็คือคนที่เขาทิ้งเครดิตเอาไว้นั่นแหละก็จะมีหมื่นเทพที่เป็นทีมนะครับผมแล้วก็ผู้จีบเนี่ยที่เกิดใหม่เป็นพัชชาแล้วก็ตัวไอ้มิ่งเนี่ยที่เกิดมาเป็นมาร์กนะครับผมคือเขาเนี่ยจะมาเป็นตัวละครที่เป็นกลุ่มเพื่อนเดียวกันกับทีมซึ่งทีมเนี่ยในเรื่องของบ่วงเพลิงนะครับผมเขาจะมีเพื่อนกัน5คนแต่ว่าตอนจบเนี่ยถ้าใครอ่านนิยายเรื่องสั้นเรื่องนี้แล้วเนี่ยก็คือพวกเขาเนี่ยจะตายกันหมดเลยนิยายเรื่องบ่วงเพลิงนะครับผมเป็นนิยายสั้นอยู่ในนวนิยายชุดเบญจมรณานะครับและปัจจอาฆาตนะครับผมสู่10เรื่องระทึกขวัญในวันที่กรรมรอชำระด้วยความตายนะครับผมก็เรื่องบ่วงเพลิงเนี่ยก็คือหนึ่งในนั้นซึ่งต่อจากเรื่องบ่วงสไบนั่นเองนะครับก็คือเรื่องราวของเรื่องเนี่ยมันก็คือชาติปัจจุบันนั่นแหละนะครับคือพระเอกกับนางเอกเนี่ยก็เขาก็ได้มาเจอกันแล้วเขาเนี่ยก็เหมือนแบบว่าเคยผูกพันกันมาตั้งแต่ชาติก่อนเนี่ยพอเขาได้มาเจอกันเนี่ยก็เหมือนกันเนี่ยเขาก็ขอไลน์ขออะไรกันนะครับผมอย่างที่ทุกคนเห็นเนี่ยแหละแต่ในนวนิยายที่ผมไปอ่านมานะครับผมมันเหมือนเป็นการขอเบอร์แต่ว่าในละครเนี่ยมันเป็นการขอไลน์อาจจะแบบเป็นการปรับเปลี่ยนนะครับทุกคนเนี่ยก็เลยลุ้นว่าเฮ้ยมันจะมีภาคต่อหรือเปล่าแต่ว่าคือในภาคต่อเรื่องบ่วงเพลิงนี่คือพระเอกตายนะพระเอกนี่คือตายแบบไม่รู้ตัว คือเพื่อนในกลุ่ม5คนเนี่ยตายกันหมดเลยไม่รู้ว่าสาเหตุเพราะอะไรไปทำอะไรมาแล้วแบบว่าถูกใครมาตามฆ่าหรือเปล่าแต่คือดวงวิญญาณแก้วเนี่ยก็ยังอยู่นะครับผมดวงวิญญาณแก้วเนี่ยอาจจะแบบว่าคอยอาฆาตแค้นอยู่ก็ได้แต่ว่ากรณีที่เราจะมาพูดถึงว่ามันจะมีภาคต่อได้หรือไม่เนี่ยซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าทางช่อง7สีเนี่ยเขาซื้อลิขสิทธิ์เรื่องบ่วงเพลิงเนี่ยมาด้วยหรือเปล่านะครับผมจะทำภาคต่อจริงๆไหมถ้าภาคต่อเนี่ยคือพอดีคำเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีนะแต่ว่าที่สำคัญไปกว่านั้นนั่นเองก็คือพระนางนะครับผมพี่นิววงศกรนะครับกับกรีนอัษฎาพรเนี่ยเขาหมดสัญญาไปแล้วทั้งคู่เลยนะฮะก็เลยอาจจะเป็นเครื่องยืนยันว่าเฮ้ยบ่วงเพลิงเนี่ยอาจจะไม่ถูกสร้างหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าต่อจากภาคแรกเนี่ยที่เขาทิ้งเครดิตเอาไว้เนี่ยก็คือเป็นนักแสดงชุดเดิมจะเหลือแค่แก้วเนี่ยที่เป็นผีเนี่ยทับทิมอัญรินนะครับผมยังอยู่กับทางช่อง7สีอยู่นะครับแล้วก็มิ่งเนี่ยหรือมาร์คนะครับผมป่านคมกิจเนี่ยก็ยังมีละครให้กับทางช่อง7สีอยู่นะฮะเราก็เลยว่าเรื่องบ่วงเพลิงเนี่ยภาคต่อของเรื่องบ่วงสบายเราอาจจะไม่ได้ดูกันแล้วหรือว่าทุกคนคิดว่าเขาอาจจะทำก็ได้แต่ว่าจะเปลี่ยนพระนางอย่างนี้หรอนะครับให้แบบว่าเกิดมาใหม่แต่ว่าเปลี่ยนคนไปเลยเพราะว่าในหลายๆเรื่องก็มีเหมือนกันนะที่เกิดมาชาติใหม่แล้วก็เปลี่ยนคนไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เคยมีเหมือนกันในอดีตนะแต่ส่วนมากปัจจุบันเนี่ยจะใช้นักแสดงคนเดิมอะไรอย่างนี้คือบางคนเนี่ยตายไปแล้วก็เกิดมาในรูปแบบของหลานของอะไรอย่างนี้นะอาจจะแบบว่าเกิดมาแล้วแบบหน้าตาก็เปลี่ยนไปอะไรอย่างนี้นะแต่บางเรื่องก็คือเกิดมาหน้าตาเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับก็มี2กรณีคือ1คือไม่ทำแล้ว2ถ้าจะทำอยู่นะครับผมก็อาจจะเปลี่ยนพระนางไปเลยสมมุติว่าถ้าเปลี่ยนพระนางล่ะพวกคุณคิดว่าใครเนี่ยจะมารับบทเป็นทิมนะครับผมซึ่งอดีตเนี่ยคือพี่นิววงศกรเนี่ยเคยแสดงไว้และนางเอกนะครับผมพัชชานะครับใครเนี่ยจะมารับบทนี้นะครับในอดีตเนี่ยก็คือกรีนอัษฎาพรเนี่ยเคยเล่นเอาไว้นะครับส่วนตัวแก้วเนี่ยเป็นผีที่ไม่ได้ไปผุดไปเกิดซึ่งทับทิมอัญรินเนี่ยก็ยังอยู่กับทางช่อง7สีอยู่แน่นอนว่าแก้วเนี่ยยังโผล่มาในเรื่องได้นะครับโดยที่ใช้นักแสดงคนเดิมได้นะครับซึ่งเพิ่มความหลอนให้กับเรื่องนี้นะครับส่วนตัวไอ้มิ่งเนี่ยก็มาเล่นเป็นมาร์คได้เหมือนเดิมนะแต่ว่าไหนๆก็เปลี่ยนนักแสดงชาติปัจจุบันใหม่หมดแล้วก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยแล้วกันให้เหลือผีแก้วไว้คนเดียวที่คอยประติดประต่อเรื่องระหว่างภาคแรกกับภาค2อันนี้คือความที่น่าจะเป็นไปได้นะครับผมเดี๋ยวเราไปพูดถึงผลงานปัจจุบันของ4นักแสดงหลักกันดีกว่านะครับที่เขาเนี่ยเคยฝากผลงานดีๆไว้ในเรื่องบ่วงสบายนะครับถึงเขาจะหมดสัญญาไปแล้วเนี่ยมาดูกันดีกว่าว่าปัจจุบันเนี่ยเขามีผลงานละครอะไรกันบ้างนะครับพี่นิววงศกรนะครับผลงานที่กำลัง on air อยู่ณปัจจุบันหลังจากผันตัวมาเป็นนักแสดงอิสระนะครับตอนนี้เนี่ยก็มีละครเรื่องแรงเทียนนะครับผมกับช่อง GMM 25 นะครับส่วนกรีนอัษฎาพรนะครับมีละครกับทางช่อง PPTV นะครับผมเรื่องภริยานะครับน่าจะกำลังถ่ายทำกันอยู่นะครับเรื่องนี้นะฮะส่วนทัพทีมอัญรินนะครับผมผลงานละครเรื่องล่าสุดก็มีเรื่องพายพิฆาตนะครับและที่กำลังถ่ายทำอยู่ณปัจจุบันมีเรื่องทะเลเดือดนะครับเรื่องนี้เนี่ยประกบคู่กับหลุยเฮดนะครับจะได้ดูกันในอนาคตนะครับส่วนป่านคมกิจนะครับผมมีละครถึง3เรื่องด้วยกันนะครับที่กำลังจะได้ดูในอนาคตนะครับละครเรื่องล่าสุดที่เล่นนั่นคือเรื่องบ่วงสบายนี่แหละนะครับส่วนในอนาคตเนี่ยจะได้ดูเรื่องเจ้าสัวมั่วนิ่มนะครับแล้วก็ เรื่องม่านบังใจนะครับผมแล้วก็เรื่องโซ่เวรีต้องบอกว่าโอ้โหละครเยอะเหมือนกันนะครับผมสำหรับป่านคมกฤชนะครับก็เป็นอันว่าสรุปนะครับผมว่าเรื่องบ่วงเพลิงเนี่ยที่เป็นภาค 2 ของเรื่องบ่วงสไบเนี่ยถ้าจะทำเนี่ยก็คือพระนางที่เป็นอิสระเนี่ยก็อาจจะกลับมาได้นะถ้าพูดถึงนะครับผมแต่ว่าเขาจะกลับมาหรอด้วยความที่แบบเป็นอิสระแล้วเนี่ยหลายๆคนเนี่ยนานนะครับผมกว่าจะกลับมาเล่นนะครับถ้าจะทำจริงๆเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนพระนางใหม่นะครับผมหรือไม่ก็อาจจะไม่ได้ทำต่อแล้วด้วยความที่นิยายเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องสั้นนะครับผมแต่หลายๆคนก็มองว่าเฮ้ยเขาทิ้งเครดิตไว้แบบนี้มันก็ต้องมีภาค2สิอะไรอย่างนี้แต่ว่าหลายเรื่องเหมือนกันนะครับผมก็ทิ้งเครดิตไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกาลครั้งหนึ่งในหัวใจนะครับเรื่องหงส์เหนือมังกรเนี่ยหลายๆเรื่องเนี่ยทิ้งเครดิตเอาไว้พัชรมนตาก็เหมือนกันแต่ด้วยการทิ้งเครดิตแบบนี้มันก็ไม่แน่นอนเสมอไปว่าเขาอ่ะจะมีภาค2นะครับด้วยความที่กระแสเนี่ยดีหรือเปล่าพอที่จะสร้างภาค2และภาค2เนี่ยจะสร้างได้ดีหรือเปล่านะครับผมโอเควันนี้ก็มาพูดคุยกันประมาณนี้แล้วกันใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ